สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาชมในช่องของลุงโจพาชมสวนนะครับ วันนี้ลุงโจเองก็จะพาชมสวนของตัวเองนะครับ จะเปิดสวนไม้เล็กๆในบ้านให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ นี่ต้นแรกเลยนี่ก็คือ ต้นอีเหนาบุษบานะครับลุงโจเองก็ได้เพาะเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับ ส่วนต้นอะไรบ้างนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ต้องดูเอานะครับ มันก็มีหลายชนิดหลายอย่างอยู่นะครับ อย่าง ตอนนี้นะครับลุงโจเองก็เพาะต้นเล็กๆเอาไว้หลายอยู่นะครับ อย่างกวนอูนี่ลุงโจเอาไว้หลายต้นนะครับ นี่นะครับก็มีหลายต้นมีสตรอเบอรี่มีมีหลายอย่างนะครับ อย่างจงอางต้นนี้ลุงโจซื้อมาตอนนั้นต้นมันใหญ่มากเลยนะครับ ต้นแม่เนี่ยมันใหญ่มาก แต่พอได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งต้นก็รู้สึก ย่อยลงนะครับ ก็หาสาเหตุไม่เจอก็เลยล้มต้นแม่ ถึงได้เจอนะครับว่าด้วงไปกัดอยู่ตรงตรงคอคอต้นพอดีนะครับ ระหว่างไหลครับกับคอต้นนะฮะก็เลยได้ทำการผ่าไหลใหม่หมดเลยนะครับ ได้มาอยู่ประมาณสามต้นนะครับ นะครับตระกูลอโกเดมาก็มีนะครับก็เนี่ยนะครับ อันนี้คือในโซนของต้นเล็กๆนะครับที่ลุงโจได้เลี้ยงเอาไว้ ในกลุ่มนี้ก็คือหนุมานนะครับ หนุมานนะครับ ที่ลุงโจได้มาแล้วก็เอามาเพาะมาบ่มมาเลี้ยงนะครับ อันนี้นกกระทานะครับ นกกระทานี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ เป็นฟอร์มกอใหญ่นะครับ นี่ก็จงอางนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไปได้มานะครับ ได้มาอีกที่หนึ่งนะครับ เจ้าของที่เขาขายให้เขาบอกว่าเป็นต้นจระเข้อเมซอนนะครับ แต่ถ้าตากแดดนะครับ แรกๆเขี้ยวนี่จะแดงมากเลย พอดีผมเอาเข้ามาในร่มนะครับ ก็เลยออกสีชมพูหน่อยๆนะครับ เขาก็ มีลูกมาประมาณหกต้นแล้วครับ ขายไปหมดละสี่ต้น มีคนมาขอซื้อไปนะครับ เหลืออยู่สองต้น แล้วก็กำลังแตกใหม่อีกหนึ่งต้นนะครับ มี ไม่เยอะมากนะครับ ที่ลุงโจเลี้ยงเอาไว้เพราะก็เป็นมือใหม่เพิ่งเลี้ยงมาได้ประมาณสองเดือนหน่อยๆนะครับ นี่นะครับสวนที่เลี้ยงเองอยู่ก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ก็ เอามาบ่มมาเพาะเอาไว้นะครับ มีทุกที่นะครับ มีตรงไหนว่างๆลุงโจก็เสียบใส่หมดแล้วครับ นี่จันดำนะครับเสน่ห์จันดำได้มาตอนแรกมันหักหมดนะครับเขาขนส่งเขาส่งมาให้มันหักก็เลยผ่า ต้นทิ้งไปเลย เอาแต่หัวไว้นะครับ ก็เพาะใหม่ อย่างนี้ก็ ตัวนี้ก็เสน่ห์จันหอมก็หักเหมือนกันครับ เพาะใหม่หมดเลยเพิ่งจะขึ้น นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะขึ้นได้ นะครับ อันนี้ที่เลี้ยงเองทั้งหมดเลยนะครับ เลี้ยงมากับมือนะครับลุงโจซื้อมาส่วนมากจะมีแต่ต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มาเพาะมาบ่มเอา มันมีความสุขนะครับ แล้วก็ภูมิใจกว่านะครับ ที่ได้เลี้ยงกับเขามาตั้งแต่ตอนเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือที่ลุงโจได้เพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ พอขึ้นต้นแล้วลุงโจก็จะเอาไปไว้โซนนู้นนะครับ เอาไปไว้ในโซนนู้นตัวนี้พี่ดาวนะครับรอยหอยกินนะครับ ยอดใหม่ก็แทงขึ้นมาแล้วพอลุงโจตัดลงไปบ่มไอไป อบเอาไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็ แก้วสารพัดนึกนะฮะตัวผู้ ต้นก็สูงอยู่นะครับ เก็บเอาไว้อยู่ นะครับ มีหลายอย่างแต่ก็ไม่มากนะครับ อย่างละไม่มาก นะครับลุงโจเองก็เอามาอบไว้เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับอีพีด่างอยู่ในนี้นะครับ ส่วนในนู้นก็หลายอย่างนะครับ ที่อบไว้นางไหมก็มีอบอยู่ในนู้นนะครับ นี่กระท่อมนะครับ กระท่อมนะครับ ส่วนนี้ก็จะส่งลูกค้านะครับ นี่ก็นางไหมนะครับลุงโจเองจะส่งให้ลูกค้าก็ต้องอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับ อันนี้พริกกับเกลือนะครับ พริกกับเกลือ อันนี้ที่จะส่ง นะครับ ให้ลูกค้าอยู่ในถุงอบ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอดูได้นะครับ ตัวนี้สตรอเบอรี่สตาร์นะครับ อยู่ในนี้สองต้นใหญ่นะครับ ลูกค้าสั่งเอาไว้จะส่งให้ลูกค้าอยู่ นะครับ ก็ทำไปตามมุมบ้านแหละครับ เนี่ยครับ มีไม่เยอะมาก แต่ก็ภูมิใจนะครับ ภูมิใจที่ได้ปลูกต้นไม้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าพอหันมาทำแล้วนะครับ รู้สึกดีมากเลย แต่ก่อนเนี้ย มุ่งมั่นทำแต่ทำงานข้างนอกครับ สะสมความเครียดไว้ให้กับตัวเอง แต่ก็พอเจอสถานการณ์โควิดแล้วการงานมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป เราก็ต้องหักเหชีวิตนะครับ จะเอาแต่ความเครียดมาไว้กับตัวเองก็ไม่ได้นะครับ ก็หักเหมาหาต้นไม้นี่นะครับ ทำแล้วก็มีความสุขดีนะครับ นะครับ วันนี้ลุงโจเองก็ พามาเยี่ยมชมสวนของบ้านลุงโจเองนะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ได้ชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆของบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างก็เอามา มาแชร์กันได้นะครับ เอามาดูกันแต่ละคนว่า เลี้ยงต้นไม้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ มือใหม่เหมือนกันครับ ทำมาแล้วไม่มีใครผิดใครถูกครับ ปลูกมาแล้วขอให้เจริญงอกงามใช้ได้ นะครับ มีคนมาขอซื้อก็ขายครับ บางทีลงขายในกลุ่มก็ขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เองลุงโจก็ขอเยี่ยมชมพาสวนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าลุงโจจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกก็ เดี๋ยวลุงโจจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่ปลูกได้เท่านี้ก็ ดีใจมากแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ปลูกขายเป็นมืออาชีพแล้วถ้าเข้ามาดูมาชมกันก็ไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ ในวันนี้ที่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเบื้องต้นในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ และขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตาม เพจสวน ลุงโจพาชมสวนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆลุงโจก็จะมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ